คู่มือสำหรับการนำรถสาธุชนและดูแลสาธุชนที่มาร่วมงานถวายสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้นำรถความประทับใจแรกในการต้อนรับปฏิสันถานสาธุชนทั่วประเทศให้เดินทางมาถึงวัดพระธรรมกายและร่วมพิธีได้อย่างราบรื่น สัญลักษณ์ของผู้นำรถ อุบาสก อุบาสิกา ผู้นำรถสาธุชนร่วมงานถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดสวมปลอกแขนสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ผู้นำรถดูแลต้อนรับสาธุชนร่วมงานแบ่งการประสานงานออกเป็นสี่ช่วงเวลาคือ หนึ่ง ประสานงานการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย สอง นำเข้าพื้นที่นั่ง สาม นำเข้าพื้นที่ถวายสังฆทาน สี่ ประสานงานการเดินทางกลับจังหวัด การประสานงานก่อนการเดินทาง ประสานงานการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย จองรถ เคลียร์ค่ารถ ด้วยการประสานงานกับผู้ประสานงานจองรถประจำอำเภอหรือจังหวัดที่ท่านสังกัด โดยจองรถตามจำนวนผู้ร่วมเดินทาง รถบัสปรับอากาศสองชั้น ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า สี่สิบ คน รถปรับอากาศหนึ่งชั้น ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า สามสิบสอง คน รถบัสพัดลม ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า สามสิบ คน รถตู้ ผู้ใหญ่ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า เก้า คน เยาวชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ถือเป็นผู้ใหญ่ หนึ่ง คน กรอกข้อมูลรถผ่านระบบ เอ็ม บัส ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ในเอกสารใบสำคัญ การลงทะเบียนรถ ซี เจ็ด ล่วงหน้า กรุณาลงทะเบียนรถให้ถูกต้องตรงกับรถที่เดินทางจริง เช็คความถูกต้องของใบสำคัญ การลงทะเบียนรถ ซี เจ็ด อีกครั้งก่อนออกเดินทาง หนึ่ง วัน ประสานงานแจ้งเวลาจุดขึ้นรถ เตรียมป้ายจังหวัดแบบมีด้ามถือ อย่างน้อย หนึ่งคันหนึ่งป้าย ตามแบบที่ส่วนกลางกำหนด การประสานงานในวันเดินทาง ติดป้ายหน้ารถ ตามประเภทที่ส่วนกลางกำหนด รถบัสติดป้ายขนาด เอ สาม ติดสามตำแหน่ง คือ ด้านหน้ารถฝั่งซ้าย ทางขึ้นรถบัส และด้านหลังรถบัส รถตู้ ติดป้ายขนาด เอ สี่ หนึ่งตำแหน่ง คือด้านหน้ารถฝั่งซ้าย มอบบัตรประจำตัวสำหรับการเดินทางโดยเขียนรายละเอียดชื่อผู้นำรถชื่อคนขับรถพร้อมเบอร์ติดต่อที่ถูกต้องและเลขทะเบียนรถก่อนมอบแจ้งสาธุชนเขียนชื่ออำเภอจังหวัดของตนเองเพื่อเน้นย้ำให้เก็บบัตรไว้กับตัวตลอดการร่วมงานเพื่อใช้เป็นข้อมูลในกรณีพลัดหลง เมื่อออกเดินทางแล้วสรุปยอดสาธุชนภายในรถพร้อมแจ้งเวลาในการออกเดินทางประตูวัดพระธรรมกาย จะเปิดสามประตู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ประตูแปด ถนนสีขาว สอง ประตูห้า ถนนธรรมวิถี สาม ประตูเจ็ด ถนนคลองหลวง เพื่อกระจายการเดินทางเข้าสู่วัดพระธรรมกายให้ไม่แออัดให้แต่ละภาคเข้าวัดตามประตูที่กำหนดสำหรับภาคกลาง เดินทางเข้าวัดพระธรรมกายตามเส้นทางถนนสีขาวตรงเข้าประตูแปด เลี้ยวขวาวงเวียนดวงแก้ว เพื่อลงทะเบียนรถที่จุดลงทะเบียนรถสองลานจอด พี สิบเอ็ด จุดลงทะเบียนสอง ลานจอดรถ พี สิบเอ็ด อาคารภาวนา หกสิบ ปี เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา ศูนย์นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เมื่อนำรถเข้าจุดลงทะเบียนแล้ว เจ้าหน้าที่บ้านทะเบียน จะตรวจเช็คจำนวนผู้โดยสารบนรถ ตามข้อมูลในใบสำคัญ การลงทะเบียน ซี เจ็ด ที่แจ้งเข้ามาล่วงหน้า พร้อมแก้ไขให้ถูกต้อง เป็นการยืนยันการมาร่วมงาน หลังจากยืนยันการมาร่วมงานเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะปริ้นสลิป สำหรับยืนยันการเบิกค่ารถ ให้แก่ผู้นำรถ กรุณาเก็บสลิปใบนี้ ไว้จนกว่าจะได้รับค่าสนับสนุนการเดินทางจากส่วนกลาง เงื่อนไขในการสนับสนุนค่าเดินทาง หนึ่ง มีจำนวนผู้โดยสารขั้นต่ำดังนี้ รถบัสแอร์สองชั้น สี่สิบท่าน รถบัสแอร์หนึ่งชั้น สามสิบสองท่าน รถบัสพัดลม สามสิบท่าน รถตู้ เก้าท่าน สอง มีสลิปการลงทะเบียน สาม นำรถไปจอดตามภาคที่ส่วนกลางกำหนดจนเสร็จพิธี ประสานงานแจ้งคนขับรถบัสให้ไปจอดรถในพื้นที่ลานจอดตามภาคที่ท่านสังกัด ภาคกลางบอลลูนสีม่วง ที่ลานจอด พี สิบเอ็ด กรุณาจอดรถในพื้นที่ลานจอดที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้เพื่อให้รถได้รับการติดสติกเกอร์ยืนยันการลงทะเบียนขาออกมีผลต่อการเบิกค่าสนับสนุนการเดินทาง สำหรับผู้นำรถภาคกลางนำรถบัสส่งสาธุชนที่ชานชาลาหนึ่ง พื้นที่นั่งร่วมพิธีในสภาธรรมกายสากล นำคณะสาธุชนร่วมพิธีภาคสายภาคบ่ายและภาคเย็น ในภาคเย็น นำสาธุชนเข้าพื้นที่ถวายสังฆทานที่ลานธรรมรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยก่อนออกจากลานธรรมนัดรวมกันที่จุดนัดรวมคนของจังหวัดเช็คจำนวนสาธุชนครบแล้วค่อยเดินทางไปขึ้นรถพร้อมกัน เช็คจำนวนสาธุชนบนรถบัสให้ครบถ้วนอีกครั้งก่อนออกเดินทาง ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ช่วยทำกันให้เต็มที่เต็มกำลังอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพราะเป็นงานพระศาสนาเป็นบารมีของพวกเราทุกคนทั้งพระทั้งโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายให้ทำงานให้ออกมาดีกว่าดีที่สุด Beyond the best เพราะฉะนั้น แปดสิบเอ็ด ต้องดีกว่าดีที่สุด แปดสิบเอ็ด สำเร็จทุกอย่าง